อ่ะเดี๋ยวจะมีการบวกเลขนะครับ ข้าวซอย2บวกกับ3 3บวก4นะ ถูกไหมเนี่ย โอ้เก่ง มีหยุดคิดนะฮะหยุดคิด อ่ะ กินเก็บได้เยอะนะฮะเดี๋ยว จะเห่าเยอะกันเอาคร่าวๆนะ ต่อไปลบ10ลบ5ผลลัพธ์คือเท่าไหร่ นี่6ลบ อะไรดีลบอะไรดี6อ่ะ6ลบ5เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ ยัง6ลบ5นี่นะครับ ต่อไปคูณดีกว่า น้องผู้หญิงอะไรคูณครับ